ครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ตลอดจนแม่แม่ เอฟ ซี ทางต่างแดนด้วยครับมือนี้บ่าวดินบ่าวบอยนะครับแม่นิดแม่สี มาหามันแซงครับนี่แม่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้าโอ้ยดีใจเบิดว่ามันเจาะเจอของแท้
โอ้ยได้อีหงางมันหัวแหลก
เจอปู
บ่าวบอยครับ
เพราะมันงาได้ปูอะ
แม่นิดครับแม่นิดอยู่ในกอผลครับ
โอ้ย นี่
กำลังหาอยู่ครับผล ทาคนแต่ละคนครับ มันลงแล้วบ่นั่น
ไม่แน่ใจ
เออคือทิ้งดิ่งทิ้งลิงลงแน่น่ะ
โอ้ยอีหลี
ผม หัวมันแม่นบ่
แอน
มาคือหัวงามแท้
เหยียดขาในเด้อ
โอ้พี่น้องมึงเนี่ยมาดินกดกล่องว่าท่านครับ
เฉยเฉย
สวยๆครับ
จัดการ ข้างๆออกก่อน อ่ะมา เอามันข้ามมา ยันสับ
เป็นหัวไห่วะนอตัวนี้
<laughs> เอามือเกะเอา
<laughs>
เอามันขัดบ่จริง
เจ้าจะเผื่องไปงัดมันบ่เทียมนี่หัวใหญ่แต่ต้องซับรอบไปก่อน
เหรอ
แต่มันบ่ตีนั่น หรือมันแกนหมดเลยบ่ตี
ดินมันแข็ง โอ้ยพี่เกือบบัดเจ็บตัวนี้อีพีนะ
โอ้ยเกือบเป็นงัดเนาะ
นั่นเห็นบ่
สองเก่ง
ต้องดึง ตะคอเหงา
สีพอแล้วครับ
ผมไม่ปลา
นี่ครับได้แล้วครับแล้วครับ
เดินมาแกะบึงก่อน แกะบึงซะก่อน <laughs> ยานสับ
แต่หัวใหญ่แต่ไม่สีหัวนี่
จ้ะ เห็นก่อน มันบ่เห็น
ดี ดูสิดูสิโอ
โอ้ย้เกือบละ
ย
ว่าเป็นเอาหรอบ่
มันจะไปซับหรอบ่
เนาะ มันสิไปทางไหน เห็นจักหัวหรอบ่ทางนั้น
มือ มือนี้บ่าวดินเป็นมือกล่องครับ
<laughs> โอ้ยหัวนี่
ปาด
ใหญ่บ่ใหญ่บ่
ไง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 
ใหญ่ ซับใหม่ตัวนั้นออกก่อนไม่สี
มันทับบ่อุ้ยมันทับหัวมัน
มันทับไปอุ้ยอ้วนตุปุอยู่
มันทับจะสับเถอะเนาะ เอาเอาออกทางนี้เนาะ
เออ
มันจะเอาคลิป
เอาออกทางว้ายไปจ่อตัวนั้น
ปุ่นหัวนั่น
มันจะเอารูป
ไปจ่อตัวนี้เสยเลยนี่ติงมันอยู่นี่โอ้
มันจะเอารูป อืมหัวนี่
อุ้ย
เออ อีหยังก็ดังปุกบนนึง
เฮ้ย
เดี๋ยวจะว่าถอดไม่สี
เหยียบหัว ไอ้น้อปูอีหลีเลยบาง
ดัง
หัว
หัน
ปุ
บักงามหนึ่ง
ดังปุเลย
นั่น
เออ
เปิ
อย่าว่าโอ
ด้หัวมัน
ยหัวนี่ โอ
เป้
ยยายสี
ย
ปุดิน
ยายสี
ปูดิน
ปุดิน
ยายสี
ปุดิน
โอ้ ยสวยงามมากเลยครับ
พี่สีพี่สีคำว่าหัวใจเจ้าของดู
ฮะ
เด่นตึกตึกปา
ปาด
ด
คือเก่ามันแล้วมันจะไปสาย
ปาดหัวนี่
สองหัวโลมาจาก
เนาะ
โอ้ยอีกหัวหนึ่งได้โลนึงแล้ว เมื่อกี้ได้โลหัวหัวบักไงนึงพี่น้องอุ้ยหัวนี่
นี่นี่เสียวหัวน่ะ เสียวหัวน่ะ
หัวใหญ่แห้งพี่น้องครับ
โอ้ยสุดยอดเลยหัวนี่ครับ
นี่ ปาด
หัวนี่สีซ้ำเลย
หัวนี่พี่น้อง
ว่ามันสีจ้อไปถึงหัวอีก
คุณน่ะ
ใหญ่บอตัวนี้
อืมไงงามคือกัน
พอประมาณอยู่นะ
โอ
คุณน่ะ
นั่น้ไข่อยู่
โอ้ย
งามอยู่
ว้ายบาทสองหมองสามหมอง
โอ้ย
งามอยู่ครับ
โอ้บักงาม
อยู่ฝั่งไหน
นี่ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
ก็จับ
หัวมันแซงของแท้เด้อครับ จึงเบิ่งดีๆเด้อครับบ่แม่นมันแซงปลอมเด้อครับ มีแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าแม่ไปซื้อมาแล้วมันแซงปลอมนะครับ
โอ้ยหนึ่งสองสาม
ผิว เพิ่นสิเป็นแนวนี้ครับมันแซงของแท้
สี่สาม
ครับ
อันนี้ก็ของแท้อยู่
ของแท้แต่หัวหน่อยอันนี้หัวใหญ่สมบูรณ์ครับ นี่คือมันแซงของแท้นะครับ เบิ่งผิวเด้อครับเบิ่งผิวไว้ ผิวสิบ่ลื่นนะครับมันแซงของแท้นี่นี่ผิวสิเป็นหนึ่งสี่ เบิ่งพี่น้อง
ปูปูบ่แม่นยา
อันนี้หัวยาเพิ่นนี่ครับคือหัวเก่าแต่ปีกายพี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้ยเนาะอุตส่าห์ไป
เบิ่ง
ทงไหวทงไหววะ
โอ้ยว่าสิได้แซ่บๆพี่น้องครับ
โอ้ยบาสิได้ ดึงคือขูดหลายขึ้นมา
เออทำนี่กันได้ตัว
แม่ตีก็ได้หัวใหญ่ผู้เดียว
อ่าครับ
จักจอลงนี่ นอนไปทางไหนเนาะไปนอนมาหาเสียมก็พอ
นี่สีตรงคุดฟังนี่
แม่
โอ้ย
โอ้ย
งามอยู่
เออไง
โอ้ยมาโคตรปานของนี่โกเถอะบ้านี่ โอ้
งอกแงก
โอ้ย
เหมือนมีคนมันใหญ่บ่สาบเลย
เออ
สาวเมฆอีสานพาเลาะมาละครับ มากับบ่าวไอกับน้องตุบหมกครับเพิ่งมาหอดบ่าวไอไปหาหมองคุดแล้วครับ
เลยตัวนี้
ไม่รู้ของบนนี่
อืม นี่เดียว
ตะเปาะ
แต่ปอโอ้
มันก็งามอยู่
ก็ได้ต้มเลยหนึ่งอยู่
ครับอ่าสวยๆเลยครับ มาบอยลงจริงนะครับ หัวใหญ่บ่พี่น้อง ดินมันผุ
เบิดเครือมันนะสักหนึ่ง เบิดเลยบ่ถึงจะเครือจะขาด พุดกัน
โอ้ย
เอ้ยกินแบบอย่างนี้
น้อยพี่น้อง
ครับ
ตัวน่ะ
ครับ
เงาเลยตัวน่ะ
เป็นหัวให้บ่เลยแม่ส
จ้า
ี
หัวนี่สิคือหัวนั่นบ่เนาะ คอยาวเถอะ
เงามันสิอยู่นี่ผมว่านี่
อืม เด้งของมันนี่หลายจริง
อ้าคือคอยาวแท้
ของหัก
แต่ใครแน่ดินมันผุเนาะ
อืม
ข้างล่างมันน่ะ
กิน กินไส้ของลาง
สิลงจริงเห็นบ่ครับพี่น้อง
สิสกิดมือ เอาดีๆก่อน
อืม
สกิดบาดเดียวซับละ
น้องเห็นจริงมันบ่ครับนะ
ง่ายเอาหนึ่งออกอย่างอันหนึ่ง เห็นหัวแล้วตัวละ
เห็นบ่
เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว โอ้ยแต่ตีง่ายแท้ตัวนี้
ทำซับบ่จริงไว้ดอก นั่นโอ้งามอยู่พี่น้องงามอยู่
อ้าว แตก อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ อุตส่าห์ว่าบ่ซับแล้ว
เปิดของบ่าวบอยหัวบักงามหนึ่งโอ้ย
ป้า
สองหัวดิพี่น้องสองหัวพุ่นน่ะ
ดสองหัวบ่ปาดขึ้นหน่อยเถอะ
โอ้ย
ปาดขึ้นหน่อยเถอะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นว่างานนี้
เออ
ก็ดินแลนลงไปเพกคูขึ้นนะ
ครับ เปิดของบ่าวบอยเบิ่งนะพี่น้อง
ก่อนดินแลนลงแล้วมันมาจากทางไหน
ครับ
โอ้ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่จะซับซ้ำ
อืม จับเอาไว้ต้มกิน
ตามมาตามมาเรื่อยๆนี่นี่นี่ลงมาเลยนี่
อืม
สิกเสกลงมานี่
เกือบบ่เห็นเนาะ
เกือบไปแล้ว
ขวดอันนึงขึ้นอันนึงก็กิ่งลง
กว่าจะได้ แล้วหัวเอาจุกเอาโหลดดอก
โอ้ มันเป็นมันเป็นดินทรายครับพี่น้องมันจกง่ายนานโอ
จุกเอา มันสิถือเสียม้
ย
ขนกากซาก
มันคืออันนั้นแต่พี่น้อง
ขนลายเถอะ
นี่แหละครับมันแซงเนื้อเพิ่นสิเป็นแบบนี้ครับนี่
ขนลายเถอะ
ไอ้ผิวเพิ่นน่ะนะครับนี่ผิวเพิ่นนี่มันแซงผิวจะเหลืองๆหยาบๆแบบนี้ครับ
จักหลา แข่งคนละทาง
จักแล้ว
แข่งทางบ้านเฮา
หัวนี่กำลังลงพี่น้อง
อ๋อนี่นี่นี่
ไหนงามอยู่ตลอด
นี่
เอองามอยู่งามอยู่
เอา กิ่งมาทับอีก
เออมันลงหัวดีเนาะหมองนี้เนาะ
กิ่งหน่อยๆเนาะ
ลงแทบทุกหัวเออ
เป็นตะเสบขากมันหนอง
เราดินเห็นเด้อครับนี่
เป็นตะหนึ่ง เห็นเกลือมันเนาะ
เห็นเขี่ยมัน
เห็นเกลือมันบอกไม่สีเนาะกลบ่
พอมีสีมะกล ว่านี่เขาว่ามีสีงามอยู่กลมเด้นี่
กลมด้วยอ่ะ
กลมโอ้ยยาวยาวยาว
ขอยาวๆนะทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ยงามงาม แตะ
โอ้ยเกือบ
นั่นออกมาแล้วครับออกมาแล้วผลงานออกมาแล้วโอ้นางงามอยู่
ให้จกขึ้น โอ้ยแบบสวยๆเลยอ่านไม่นิดห้องแล้วบัดนี้เห็นบอ
โอ้ ย
เห็นบอ
พี่น้อง
นานหัวเลขห้องจากเลย
สวยๆเลยครับ
ร้องจากเลย มันขางอยู่สูงโผด หัวมันดินแข็ง
ก็งามอยู่
แต่ก็งามอยู่ครับพี่น้อง ครับ อาบอยก็มีสีกำลังลุยนะครับ
อุ้ยอันนี้มันมาพี่ มันลงนี่อันเดียวนี่แหละ
หัวมันได้นั่นมันลงหันน่ะ
ลง
ลงแล้วลงแล้ว นั่นดิ
นี่เห็น
โอ
ข้างล่างแม่นบ่ให้ญ่บ่เนาะ
หัวแล้วนะ
ใหญ่บ่เนาะ
เว้ยมันคือกลมสันตุลุดไว้แนวนั้น
โอ้ย
ออกแล้วพี่สีออกแล้ว
<laughs> โอ้ยหน่อยหนึ่ง
งามอยู่งามอยู่ดอก
โอ้ย
ไข่นกกระทา
เอาอยู่บ่
นี่บอลง
เอาโลด
เอาเป็นยังอ่ะเอา
บ้าบอยพอแล้วครับ
พี่น้องพี่น้องตัดสินนะครับพี่น้องตัดสินคอมเมนต์มาด้วยครับว่าเขาเอิ้นขนมันหรือหมอยมัน
ข้าวโพดเขาจะเรียกหมอยข้าวโพด
ดึงดึงติงให้เพิ่นเบิ่งแหน่พี่น้องบ้าบอยดึงติงขึ้นให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ติงที่เพิ่นลงนะครับพี่น้อง นะครับ
ปาดขนขึ้นไงเนี่ยจะหัวสีซ้ำใด้บุพี่น้อง
โอ ยหัวสิซ้ำไหนพี่น้องเบิ่งนะ
ติงคือใหญ่แท้
ขนยิกยิกพี่น้อง รุ่นแปดสิบพุ่นแล้วครับ ขนใหญ่ๆนี่
กินมันรวมปานนี่มันต้องหัวใหญ่ไหม้
โอ ย
เออบ้านี่
เออคือขากแต่บัดนี้
โอ้
เอาขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้
ปาด
หัวนี่พี่น้องเบิ่งหัวนี่ครับ
เนาะ มันคือคักคือเน่เถอะเนาะบัดนี้
บาบอ
คือหมา
ตาย
ยกำลังรุ่นแล้วบาบอยกำลังรุ่นแล้วครับ
ตาย
แล้ว
เราว่ามันเบื่อ
อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ปาดสุดเสียม
ตายตายตาย ว่ามันมันเบื่อ
โอ
หัวละโล้ อือ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ
นี
โอ้
ปาด ถึง่จากจาก
หมอยอุยุอยู่พี่น้องคุณอ่ะ
หัวบักใหญ่นะ
ปาด ขนซุยหุ่ย อุ้ยหัวนี่ไหม
ใจขาดนี่
ปาดพี่น้อง
โอ้ย
ปาดหัวนี่
เอาไว้เนี่ยซะมันงาม
เอ้ย
เอาด้วยกระตามาเดี๋ยวนี้เลย
เบิ่งพี่น้อง
เอาไว้เนี่ยซะมันงามผูกก็นี่ของมัน
เห็ดหวานนี่สุดยอดความแซ่บครับ
ติดหักไหมอืม
โอ้หัก หักไม่
พี่น้องเห็นเสียเพิ่นบ่ครับ
พี่สีคือบลพี่สี
อืม นะควรขาดล่ะ
คนขาดแล้วจ้า
ได้ล่ะมันของมันเด็กนี่ดิ
พี่น้องเห็นเงาป่ะครับ
มันเป็นหัวหัวดีมันเป็นหัวงาม
ว่ามันสีงามอยู่บ่แม่สี
โอ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
อู้
อ๋อ
เกือบสามพี่สีมันนอนมากสิแม่
จริงเลยจริงเลย ว้าย สวยอยู่
มันออกข่างไหม
อืม นะครับ
สวยอยู่แบบนี้หน่อย
หัวนี่ก็ซ้ำกันไป
บ่ เงยใหญ่กว่ากันเลย
ซ้ำกัน
กันน้อยหนึ่ง
เริ่มกันหน่อยนึง
ครับผม
ครับ
ตามจริงคุณครับ
โคตรโพ่บักโม่บักแตงบักฟักบักแฟงบักเผาบัก
เห็นหัวมันสะก่อน
อืม
เว้ย
อืม
จะดีใจค่ะ
ก็ไห้น้ำเนี้ยหัวใหญ่ๆกันไป
เห็นจริงก็ดีใจถ่าเลยดิ
เอาไป
เอาดีตัวบไดิคุ้นยากอุ
โอ้ พูดนะ
โอ้
ย้
งามอยู่ครับพี่น้อง
หัวใหญ่ปานนั้นตัว
หัวใหญ่อยู่ด้วยไม่ขึ้นครับกีดีขึ้น
นะ
สองหัวผมพี่น้อง เรียกหัวหนึ่งหัวใหญ่ เอาอีกหัวใหญ่พี่น้องผม
อ่า
ปวกอากเลยบ่
นี่พี่น้อง
อันนี้มัน
ทิ้งแล้วพี่สี มัดขึ้นมาแล้ว
มีหัวบ่นอมีหัวเอา
นาย
โอ้ย
<laughs> ว่าละตัว
คือแปะๆ
โอ้ยจักอยู่ใส่หัวมัน
นี่ดิ
โอ้ย
หัวแรกครับว่าเบอร์กับพ่อหัวแรกครับ ติ่งแรกหัวแรก
โอ้ยมันน้อยๆนึง
นี่ ติ่งที่สองโอ้ยพอแล้วครับ <coughs> นี่หัวที่สอง อันนี้ก็ยังได้อยู่ครับแต่หน่อยลงหน่อยลงพี่น้อง ติ่งที่สามติ่งที่สาม นี่
หัวใหญ่กว่าหมู่บ่
น้องโอ้ย
มันเป็นตะลงบ่ตัวนี้
อันนี้หัวหัวปานกลางครับหัวปานกลาง คร
เป็นไดัอ่อนแล้วเนาะ
บ
อ่อน
อ่อนแล้วจ้าขาดกัน
เป็นไงครับ
สีพอแล้วครับ
อ้าวมันก็ลงสองจริง
คุณน่ะ ยังเป็นแนวนี้พี่น้องซ้ายหัว
หัวใหญ่บ่ เดี๋ยวโอ้ย
งามอยู่
ที่สี่
ไหนไหนปาด
มันขาด
พอแล้วครับหัวหนึ่งคุณแม่สีพอแล้ว
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ชั่วโมงละหัว
มันนั่งพุ่มนี่แตกเตียนเหมือน
เออ ชั่วโมงละหัวพี่น้อง
จังได้จะอึดมันแท้ ได้หน่อยดอกโอ้ยนี่ดิ
โอ้ย
โอ้ยปลูกซ้ำมันปลูก
โอ้แต่ปลูกซ้ำพี่น้อง
ว่ามันมันไง ว่ามันมันไงมันปลูก
มันก็เริ่มหายากแล้วพี่น้องครับ
เอ้า โอ้ยออกมาไม่ต้องมันปลูก
หาบ่ยากดอกครับพี่น้องแต่ว่าคนหาก็หาหลาย
อืม
ถือนั่งลงถือหมอง ก็ได้ครับถ้าโชคดีครับ
อ่อนๆโอ้ยนั่น ขันมันลงหัวน่ะมันได้หลายเลยดิมันมันจะซ้ำ
เออ
มันจะมันปลูก
ข้านมันเป็นแนวนั้นเนาะ
ไหนก็
เอาบอยคอยนะครับ
พี่สี พี่สี หัวที่สี่
ว้าว
ครับ
หัวใหญ่จัง
นี่หัวที่ห้า
นี่เป็นไหนจังหมันเถอะบัดนี้
โอ้ยมันนี่ทึมก็แก่เนี่ยมันไม่สี
เป็นนางเห็ดอีหยังมาวังหันขึ้นมาเถอะ
จักนั่งรถสินั่งกำต่อ
ไปตำตัวที่ผ่านนึง
อืม
หมันเถอะ
นั่งเฮ็ดหยังเกาะ
มันยันเขาได้พา
สามตัว
มัน
ตัวนี้ดิ
บ่บอยคว้า หัวที่หาเป็นตะอ่อนให้บ่บอย
เอา เอาก็เป็นสั้นพี่สี หัวที่หาขอยก็เป็นสี
เสียสาม โอ้ย
เรื่องนี้น้ำทึมแถวนี่แหละคือ
มันนี่ลงไปมันรุมมันบ่เป็นหัวเอ้ยอายุเขาสิมาทอดตรงก่อย มันอันมันเน่า
ไว้พอแล้ว
เงามันเงามัน
สองติง
นี่จะติง
สอง
มีสองอันครับ เอ้าขาดไปละ
โอ้ยไปเตะหัว
เดี๋ยวหัวแท้
แต่บ่มีหัวแต่ตัวนี้ ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องหัวใหญ่ซ้ำใดพี่น้องโอ้ย
โอ้หัวมัน โอ้ยหน่อยหน่อยนึง
ซ้ำคนบึง
หัวนี่บ้างหัวนี่พี่น้อง
ซ้ำคนบึง
ไผกลนี่ที่เศร้ากล มันบ่ลงหัวบ่มันนี่ ฮะ เออ ยังไง เที่ยมันมีอยู่ ว่ามันเป็นหยังที่บ่มีหัว
นี่แมนบ่นี่ นี่บ่แมน
มันคนเดียวกันกับ
แมนข้างข้างล่างพี่น้อง แมน
แต่ว่ามันว่ามันสิอยู่ไส
ใหญ่ไหมเนาะ
ไม่มีหัวมอ
หัวไหมเนาะโอ้ยสวยอยู่ อ่าน
หัวงามเลยพี่น้องครับ
สวยอยู่สวยอยู่
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีจ้า
ครับแม่กิดเป็น มาแต่โดนเหรอครับคุณฮกก็มาหากันไปคนละมุม
อืมไปคนละมุม
คุณแม่กิดคนสวยแม่นิดก็ได้หัวมันอยู่ครับ พ่ออยู่บ่แม่
กำลัง
อ่า
นี่หยังยายเพิ่นบ่มาอยู่นำสมเดียวนี่
มาอยู่
ว้า
โอ้
ยไม่สมศักดิ์ศรี
ได้อีกแล้วโอ้ย
บ่เอา บ่เอาเนาะ
<laughs> เออ
ปลูกมันซะ เอาบ่วะ
แต่มันก็ได้อยู่เด้ละแม่กินได้อยู่เด้
ได้อยู่
เออ
ไป
ไม่ไงเราก็นักธรรมะดิ
มันมีแต่หัวกับใหญ่บอย
โอ้ย เล่าเติบหนึ่งได้แม่
มันมีแต่หัวกับใหญ่
โอ้งามอยู่แม่
ขึ้นมาเลยค่ะ
งามอยู่ครับงามสวยๆเลยครับ
แต่กี้เรางักไป จำศีล
เมียก่อนหมู่
บ่มีมันไปหา นี่ไอ้เอ้ยเราจะมือว่านทนเหรอ
แม่กำลังขุดครับ จังน้อยกับที่พากันกลับแล้วครับ นี่
โอ้สิเมื่อแล้วบ่
จักน้อยคนละแม่
เมื่อตัวที่เพิ่นเท้าเขา
บอกไปจอยครับ
สวัสดีจ้า
คุณอยู่ในถ้ำมืดคุณครับ
สวัสดีค่ะ
หาตัวยากเนี่ยครับ
หัวงามอยู่วังอยู่ต้องหัวบ่
กลัวสิจองตัวได้ค่าตัวคิวละหาแสนหมด <laughs>
ได้ให้ทศพล
เออ
ใหญ่ก็ยังก่อน
ใหญ่คิดถึงพอแล้วครับ
ขวดขบอยจะขวด
นี่ค่อยๆเด้อแม่เด้อ
จ้า คอยอยู่แต่ว่าเถียมมันบ่ฟังความคุณ
มันมีอยู่ดอกลงอยู่
อย่าได้แม่ หินมันผุอยู่แต่ว่ามันหัว
บ่ได้หา ที่บัตรก็ยศนาว่าอีนี้แล้ว
เออ เปิดมือเว้นตาสวดบริหารสิบบาทแล้วแม่ว่า
อืม
โอ้ยนั่น
ถึกแล้ว แจะแล้วเทแล้ว
ถึกถึกแทะแล้ว แม่ว่ารูปแล้วบริหารสิบบาทของเขาแล้ว มันงามอยู่แล้วแม่เนาะ
อืมเป็นแต่แสบอยู่
ครับมันพี่น้องหัวมัน
ขาวใส
สวยงามเลยครับ
เมียนไว้แล้ว
น่าได้อีกแล้วครับ
เมียนตอนถือขาขัน
มันบ่ไม่จอย
นี่จ้า
หือ
เจ้าหัวจับจับ
เงยหน้าขึ้นนี้เห็นว่าผู้งามก็ได้ ปุ่นเฮ้ย
หายิ้มโพสนี่
เออ
ยิ้มบ่ได้ยิ้ม
ผู้ส้ม
โพสเน่เนี่ยเอฟซีเนี่ย
บ่ได้เนาะ อืม
ว่าเที่ยชาวต่างชาติเห็นเร็ว โอ้ย
จ้าเดี๋ยวเอาใส่ตากัน
ไม่จอย
ครับหลาย
ปุ่นหัวมันไม่จอยครับ
ครับเนาะ
อืม ซับก็สร้างไม่จอยไปกินต้ม
อืม
อืมสิบ
นี่จะได้นี่จะได้ก็ได้นี่
หาหัวเศร้า
ไม่ใช่นี่
ใหญ่มันซับเด้อ
จ้า
เสี้ยนกวนมันนี่ครับ ไม่จอย
เสี้ยนเสี้ยนหยังน่ะเสี้ยนซับบ่ <laughs> เอาบ่อยว่าเสี้ยนซับพุ่นล่ะ
ผู้ใดมีอันชาวต่างศาสตร์ก็แนะนำให้เราเด้อครับ
นี่นี่นั่นนั่นนั่น
อื มหัวอีเอียงหรือหัวมันล่ะนะ
หัวมันจ้ะอันนี้
โอ้
โอ้ย
บ่บ่ซับเด้
มาซับ
พี่น้องพี่
พูดของมาบ่ใหญ่ก็ของแม่จ้อยบ่
มา
พี่พี่พี
เอามาแทะกันเบิ่ง
ซ้ำกันซ้ำกัน
ป้า ป้าของเจ้าใหญ่กว่าข่อยกว่า
ฮะ
เจ้าใหญ่กว่า
บ่ แทะกันเด้อ
ผลงานการหามันครับอันนี้กระตาของบ่าวดินครับ <laughs> อันนี้กระตาของบ่าวบอยครับ บ่าวดินที่ซื้อดอกพี่น้องอันนี้กระตาของแม่จอย แม่จอยเซียนป่าพาเลาะ
จ้า
ของบ่าวบอยก็ได้หลายอยู่ครับ
เออบ่อยเพิ่นคือได้แต่หัวใหญ่ๆเด้
บ่าวดินเป็นมือกล้อง ของมีกิดมีนิดมีสีมีสีแห้งได้หัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้นี่ใส่แต่ที่ทุกคนได้เหลือหมดหัวเราบ่จักไม่สีก็ได้
มันสุกหัวสุกหูดอก
เอาดินขอบคุณขอบคุณแห้งแห้งใจจากแม่แม่เด้อครับแม่เอซี่ทางบ้าน ไอ้ไอ้ไส้ยิ่งอยู่ทางต่างแดนครับพี่น้องร่วมยกสองยูทูบน้ำกัน เมื่อนี้เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนครับแดดก็ฮ้อนห่อนหิวเข่าแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งด้วยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันัในคลิปหน้าด้วยครับ
สวัสดีคร บ บ๊ายบายบ๊ายบาย ส่งจูบเนี่ย นี่จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บขาเนี่ย จุ๊บจุ๊บขาแห้งแน่โอ้ย
โอ้ย
จุ๊บจุ๊บค่ะ
จุ๊บค่ะ
เออ